ครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยเราก็จะมี การขับเคลื่อนอยู่ประมาณ4ประเด็นก็คือในหนึ่งก็คือเราคาดหวังว่าจะเป็นความร่วมมือร่วมใจกันอย่างแท้จริงนะครับคือในเรื่องของการ co-working แล้วก็ space แล้วก็ co-learning space นะครับก็คือในเรื่องของการคิดลงมือทำทำได้ ทำเวลาใช้งบได้มีปัจจัยหนุนเสริมคุณค่าของมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือที่อยากจะเห็นว่าหน่วยงานต่างๆที่มีการขับเคลื่อนเรื่องน้ำนี่จะมีการทำงานร่วมกันอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็สองก็คือเราอยากจะเห็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของส่วนของ ผู้บริหารบุคลากรเจ้าที่ภาครัฐเอกชนนะครับแล้วก็รวมถึงชุมชนเนี่ยที่เต็มใจและก็จะเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้และรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ขั้นตอนของตัวเองและเกิดส่งต่อขยับเชื่อมโยงไปสู่ ความสำเร็จทั้งในเรื่องของการทำงานระดับแนวดิ่งนะครับ แนวราบและคล่องตัวและทันสมัยขึ้นซึ่งขณะเดียวกันเนี่ย พื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยมีการขับเคลื่อนการทำงานเรื่องน้ำเนี่ยมีเยอะมากนะครับหลายหน่วยงานหลายๆองค์กรมันก็ก่อให้เกิดองค์ความรู้นวัตกรรมต้นแบบนะครับโดยเฉพาะที่ผ่านจากกระบวนการงานวิจัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝายแกนดินซีเมนต์ห้วยวังสายฝายต้นโมเดลน้ำพางโมเดล มังลายศาสตร์นะครับการบริหารลุ่มน้ำเมืองจังโมเดลฝายมีชีวิตโคกหนองนาโมเดล ระบบ น้ำทันสมัยแพลตฟอร์มไทย Water Plan ซึ่งองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันจะมี เราก็อยากจะเห็นว่าแต่ละโครงการหรือแต่ละโมเดลต่างๆเนี่ยมีการขับเคลื่อนยังไงนะครับพื้นที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็จะ แล้วถ้าจะมาขยับภายใต้ภูมิสังคมของจังหวัดน่านเนี่ยโมเดลแต่ละโมเดลเนี่ยมันมีข้อมีปัจจัยเงื่อนไขทำให้ความสำเร็จบ้างนะครับอันนี้ก็เราอยากจะเห็น สี่ก็คือในเรื่องของ สำนึกตระหนักรู้ปัญหาและผลกระทบมีเป้าหมายร่วมซึ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นชุดที่ผ่านจากองค์ความรู้ต่างๆที่เราที่ผ่านทั้งกระบวนการงานวิจัยและส่งต่อไปถึงงาน
ฝ่ายแกนดินซีเมนต์จะเอาอื่นมาดัดแปลงมันใจ
เสียงหายไปอะค่ะคุณอภิสิทธิ์ค่ะ
พัฒนาเนี่ย มันก็ของงานภาคีต่างๆนะครับรวมถึงภาคหน่วยงานทุกมิติ ของการให้หน่วยงานต่างๆเหล่านี้มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับความสำเร็จด้านทั้งในด้านบุคลากรงบประมาณวิธีการพร้อมขับเคลื่อนทันทีเนาะมีประเด็นที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องเกษตร เรื่องPM 2.5 เกษตรอินทรีย์ ความมั่นคงทางอาหารวิกฤตภัยธรรมชาติซึ่งมันเป็นผลพวงมาจากการจัดการน้ำที่เราอยากจะเห็นในการว่าการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่น่านเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็อยากจะมีการขับเคลื่อนอยากให้เห็นเป็นรูปธรรมเพื่อตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นต่อสถานการณ์ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมหรือของการจัดการน้ำที่มันในอดีตมันอาจจะมีการขับเคลื่อนที่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แต่เราอยากจะเห็นว่า การขับเคลื่อนในอนาคตภายใต้การทำงานร่วมกันระหว่างที่ผ่านสมัชชาสุขภาพน่านเนี่ยจะมีการแนวทางการขับเคลื่อนที่อย่างเป็นอย่างรูปธรรมและมีความชัดเจนนะครับรวมถึงเป็นการสานพลังพหุปัญญาน่านเนาะก็คือเรื่องของน้ำน่านเนี่ยมันน่าจะเป็นวันทีก็คือหนึ่งเดียวในเรื่องของการจัดการน้ำครับ เบื้องต้นประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับสรุปว่าพื้นที่ที่ทำงานอยู่เนี่ยเป็นเขตตรงอำเภอบ่อเกลือใช่ไหมนั่นก็คือพื้นที่ที่สูงของจังหวัดน่านใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นจังหวัด
พื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดน่านพอดีบ้านผมเนี่ยอยู่อำเภอเกลือครับ
เราอยู่บ่อเกลืออยู่บ่อเกลือ
ใช่ครับใช่ครับก็มีหน่วย ภาคีต่างๆเนี่ยทำงานกับขึ้น ครับ แต่ว่ามีองค์ความรู้หลายๆอย่างครับไม่ว่าจะฝายแกนดินซีเมนต์ห้วยวังฝายตุ้นอะไรต่างๆเนี่ยครับมีโมเดลต่างๆแต่ก็ขับเคลื่อนภายใต้น่านนี่เดียวก็คือว่าความเป็นน่านเนี่ย น่าจะมีภาคส่วนต่างๆเนี่ยขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันครับ คือนี่เราจะได้คำตอบก็คือในเรื่องพรุ่งนี้เราจะเชิญ ชุดองค์ความรู้ของหน่วยงานต่างๆนี่มาพูดคุยหารือกันในวันพรุ่งนี้ครับว่า ไม่ว่าจะเป็นโมเดลแต่ละโมเดลเนี่ยมีการขับเคลื่อนยังไงบ้างที่ไหน มีชุดความรู้อะไรแล้วก็มีปัจจัยเงื่อนไขอะไรที่ทำให้เกิดความสำเร็จอะไรพวกนี้ครับพรุ่งนี้เราจะมีการประชุมหารือร่วมกันครับ
ครับงั้นก็คงฝากนิดนึงกันแล้วกันนะครับก็คือว่าประเด็นของพื้นที่น่านเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง พื้นที่ซึ่งตอนบนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะจากการปลูกข้าวโพดหรือจากการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ทำให้การไหลของน้ำลงมาสู่พื้นที่ตอนล่างเนี่ยมันมีปัญหาหนักแล้วก็ปัญหาภัยพิบัติจากน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากประเด็นนี้นะครับแล้วเราจะปรับ ยังไงเพื่อทำให้เกิด ความเสี่ยงจากภัยพิบัติเนี่ยมันลดลงสมดุลระหว่างการพัฒนากับ การใช้ทรัพยากรอะไรพวกนี้ครับก็คงฝากไปนี้ก็แล้วกันอย่างที่ท่านทำกันอยู่ฝายอะไร ฝายแกนซีเมนต์ฝายแกนซีเมนต์อะไรเงี้ยก็ทราบอยู่ผมอยู่ในกลุ่มที่ของน่านอยู่แล้วนะผมจะเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าคุยอะไรกันอยู่นะครับก็คงฝากนี้ก็แล้วกันนะครับว่าทำไงให้มันหามาตรการเพื่อเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็เกิดความสมดุลระหว่างการพัฒนากับการอนุรักษ์ครับแล้วก็เรื่องทรัพยากรน้ำเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเลยครับมันจะดีมากครับ